สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของนาฏยศัพท์ หรือศัพท์ทางการละครในการแสดงละครนะคะ นาฏยศัพท์เป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการร่ายรำตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภท นั่นก็คือ 1. นามศัพท์ 2. กิริยาศัพท์ และ 3. นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดค่ะ เราจะมารู้จักนาฏยศัพท์ในส่วนมือกันนะคะ นั่นก็คือตั้งวง วงคือส่วนโค้งของลำแขน นิ้วทั้ง 4 นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เรียงชิดติดกัน หัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อยนะคะ เรียกว่าการตั้งวงค่ะ มือจีบ คือการใช้นิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วทั้งสองเหยียดตึง นิ้วที่เหลือทั้งสามให้เหยียดตึง แล้วกรีดออกเป็นรูปใบพัด การจีบมือต้องหักข้อมือเข้าหาลำแขนให้มากที่สุดค่ะ ตั้งวงบน ตั้งวงบนของตัวพระและตัวนางนะคะ จะมีความแตกต่างกัน โดยที่วงของตัวพระจะอยู่ด้านบนแง่ศีรษะ หรือว่าขมับนั่นเองค่ะ ส่วนโค้งลำแขนจะกว้าง ส่วนของตัวนางนะคะ จะอยู่ในระดับหางคิ้ว ส่วนโค้งของลำแขนจะแคบกว่าค่ะ ตั้งวงกลาง เป็นการตั้งวงที่ปลายนิ้วสูงระดับหัวไหล่นั่นเองค่ะ ตั้งวงล่าง เป็นการตั้งวงที่ทอดส่วนโค้งของลำแขนไปด้านล่าง ปลายนิ้วมืออยู่ระดับหน้าท้องหรือระดับสะเอวค่ะ จีบคว่ำ เป็นการจีบโดยคว่ำท้องแขนและฝ่ามือลง ให้ปลายนิ้วชี้ลงข้างล่าง แล้วหักข้อมือลงค่ะ จีบหงาย เป็นการจีบโดยหงายท้องแขนและฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นข้างบน แล้วหักข้อมือเข้าหาลำแขน จีบปรกหน้า เป็นการจีบโดยหงายท้องแขนและฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นด้านบน และยกลำแขนขึ้น หักข้อศอกให้ปลายนิ้วจีบหันเข้าหาใบหน้า จีบอยู่ระดับหน้าค่ะ จีบปกข้าง เป็นการจีบโดยยกลำแขนหักข้อศอกขึ้น หันปลายจีบเข้าหาศีรษะ ให้ปลายนิ้วมืออยู่ระดับแง่ศีรษะ หักข้อมือเข้าหาลำแขนค่ะ จีบส่งหลัง เป็นการจีบโดยเหยียดแขนให้ตึง ส่งแขนไปข้างหลังของลำตัว แล้วพลิกลำแขนส่วนล่างหงายขึ้น ให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นข้างบน หักข้อมือเข้าหาลำแขนค่ะ จีบชายพก เป็นการจีบหงายที่ปลายนิ้วจีบชี้ขึ้นข้างบน หักข้อมือเข้าหาท้องแขน และอยู่ระดับสะเอว หรือชายพกนั่นเองค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของนาฏยศัพท์ในส่วนของมือกันไปแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน แล้วกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ